คำถามประกันสังคมจากทางบ้านนะครับทำงานมา 22 ปีเกษียณแล้วนะครับ เกษียณอายุปี 2565 นะครับทำไมได้รับบำนาญแค่ 3,320 บาทนะครับ ไปดูคำถามกันครับ เดี๋ยวผมขอสอบถามนิดนึง ผมทำงานมา 22 ปี เกษียณอายุ 65 นะครับ สุดท้าย 15,000 บาท ทำไมได้รับบำนาญแค่ 3,320 บาทนะครับ ส่งตั้งแต่นู่นล่ะครับ เริ่มแรกเลย ไม่เคยขาดส่งเลย ติดต่อกันมาตลอดเกษียณอายุ 60 นะครับ ก็ อันนี้ต้องอันนี้ <laughs> ตอบยากเหมือนกันว่าทำไมได้เท่านี้ ต้องไปดูก่อนว่าไอ้สิ่งที่เรา ส่งมานะครับ เราส่งมาจริงตามที่เราคิดไว้หรือเปล่านะว่าเราส่งเท่านี้นะครับ แล้วก็เขาไม่ได้นับปีสุดท้ายว่าได้เท่าไหร่นะครับ เขานับค่าเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบนะครับ ก็คือ 5 ปีสุดท้ายก่อนที่เราจะออกจากมาตรา 33 หรือมาตรา 39 ก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ สิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนเนี่ย เฉลี่ยแล้วได้เท่าไหร่นะครับ เราเอาตัวนี้มาคิดไม่ได้เอาเดือนสุดท้ายที่ออกมาคิดเลย เราเอา 60 เดือนสุดท้ายนะครับ 5 ปีสุดท้ายเอามาบวกกันนะก็หาร 50 เพื่อให้ได้เป็นค่าเฉลี่ยว่า เงินสมทบที่เราส่งไปประมาณเท่าไหร่นะครับ เราจึงจะได้ 20% ของเงินสมทบ แล้วก็ถ้ามีการจ่ายเพิ่มมากกว่า 180 เดือน ก็จะมีการปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพ ขึ้นอีกร้อยละ 1.5 ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบนะครับ ครบทุก 12 เดือนนั่นเอง เพราะฉะนั้นต้องดูรายละเอียดนะครับ ว่าทำไมมันไม่ได้อย่างที่เราคาดนะครับนี่คือสูตรคำนวณ เพราะถ้าตามสูตรคำนวณเนี่ยมันต้องได้ตามแบบเป๊ะๆเลยอย่างเงี้ยนะครับ อย่าง 15,000 บาท สมมุตินะ คุณมองว่าคุณได้ 15,000 บาทแน่นอน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 15,000 บาท ส่งมา 22 ปีนะครับ 22 ลบ 15 เท่ากับ 7 ปีใช่ไหม 1.5 คูณ 7 ปีส่วนเกินเท่ากับ 10.5% ที่จะได้เพิ่ม 20% บวก 10.5% เท่ากับ 30.5% 30.5% ของ 15,000 บาท 4,575 บาท คุณต้องได้แบบนี้แต่ในความเป็นจริงคุณไม่ได้แบบนั้นนะครับ คราวนี้ผมก็เลยมาดูตารางว่า 15,000 บาทเนี่ยนะครับ ส่งประกันสังคมมาแต่ละปีเนี่ยมันเข้าล็อกเงินที่คุณได้รับไหม ปรากฏว่ามันไม่ได้เข้าล็อกเลยนะครับ คุณได้ 3,320 บาท มันไม่ได้เข้าล็อกเลย แสดงว่าเฉลี่ยเงินสมทบ 60 เดือนสุดท้ายของคุณน่าจะไม่ได้ 15,000 เป๊ะๆหรือเปล่านะครับ เพราะนั้นไปทวนดูนะ เอาละนะครับ ผมก็เลยลองย้อนดูว่าไอ้ 3,320 บาทเนี่ย สมมุติคุณส่งมา 22 ปีจริงๆ เฉลี่ยเงินสมทบเฉลี่ยของคุณจะประมาณเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยคำนวณมา ปรากฏว่าเงินสมทบเฉลี่ยของคุณโดยประมาณนะ ถ้าเกิดตัว 22 ปีนี้เป็นจริงเงินสมทบเฉลี่ยคุณโดยประมาณ 1885 บาทนะครับที่ใช้เป็นฐานในการคำนะครับเนี่ยมันก็จะได้ 3,320 บาทนะครับผมลองคำนวณดูเนี่ยเป๊ะเลยได้เท่านี้เป๊ะเลยนะครับถ้า จำนวนที่ส่งมา 22 ปีเนี่ย ส่งมาเท่านี้จริงๆนะครับและถามว่าอยากจะรู้ได้อย่างไรลองสอบถามนะครับประกันสังคมดูสอบถามเป็นจำนวนเดือนว่าผมส่งเงินสมทบไปประมาณกี่เดือนแล้วนะครับกี่เดือนกันแน่ทำไมผมได้เท่านี้นะครับเอาข้อมูลไปกลาง ให้เขาอธิบายมานะครับว่าผมส่งเงินสมทบไปกี่เดือนนะครับแล้วใช้ฐานอะไรมาเป็นตัวคิดบำนาญนะครับใช้ฐานเงินเดือนเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายเท่าไหร่ นะครับส่วนจะจริงหรือไม่จริงเนี่ยคุณก็ลองย้อนกลับไปดูนะครับว่าไอ้5ปีสุดท้ายของคุณเนี่ยคุณได้ รวมๆกันเท่าไหร่60เดือนเอามาบวกกันเลยนะครับคิดสระตะมาบวกกันเลยได้เท่าไหร่นะครับเพราะบางทีเนี่ย คนเราเนี่ยช่วง5ปีสุดท้ายอาจจะได้ 11,000 12,000 13,000 หรือ 9,000 นะครับหรือสุดเดือนพอมาปีสุดท้ายได้ 15,000 มันไม่ได้เอา 15,000 มาคิดเลยนะครับมันเอาทั้งหมดเนี่ย มาบวกกันมารวมกันแล้วก็คิดเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายมานะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยจะแตกต่างกันนะครับลองดูนะเพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ ถ้าถามว่าทำไมถึงได้เท่านี้ก็ต้องกลับไปดูข้อมูลจริงๆแต่พอผมเอาข้อมูลที่คุณให้มาเนี่ยมาลองดูเนี่ยมันปรากฏว่ามัน ได้อย่างที่ผมพูดไปนะครับมันไม่น่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นมันต้องมีอะไรที่คุณเข้าใจผิดหรือมันต้องมีอะไรที่จะต้อง ย้อนดูว่ามันเป็นอะไรนะครับคราวนี้ ผมจะไปดูบำนาญว่าผมส่งมาประมาณกี่เดือนกันแน่นะครับ
ก่อนจากกันนะครับขอแชร์ความรู้ของธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อเตือนภัยทุกท่านกันก่อนนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัยนะครับ 1. ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ เช่นแอป Apple Store นะครับ Google Play Store นะครับและหมั่นอัปเดตระบบปฏิบัติการและแอป Mobile Banking ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดเสมอนะครับแล้วก็ 2 ไม่ดัดแปลงระบบปฏิบัติการมือถือเด็ดขาดหรือไม่ว่าจะเป็น Jailbreak นะครับรูต่างๆนะครับแล้วก็ 3 ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานอย่าปล่อยค้างเอาไว้นะครับ 3 นะครับไม่คลิกลิงก์จาก SMS ที่ต้องสงสัยนะที่ส่งมาเพราะอาจจะเป็นมิจฉาชีพนะครับส่งมาหลอกล่อแล้วก็อ้างตัวเองว่าเป็นธนาคารอย่างนู้นอย่างนี้ห้ามเด็ดขาดนะครับ 4 นะครับ5 นะครับทำรายการธุรกรรมด้วยตนเองนะครับไม่ส่งมือถือหรือให้ข้อมูลสำคัญแก่คนไม่น่าไว้วางใจนะครับให้ช่วยทำรายการให้เพราะนั้นต้องระมัดระวังถ้าต้องการจะให้ใครทำรายการให้ต้องเป็นญาติจริงๆนะครับคนที่เราสนิทมากจริงๆนะครับ6นะครับไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินเด็ดขาดเพราะอาจจะเป็นพวกที่คอยดักจับข้อมูลนะครับ 7นะครับตั้งรหัสผ่านให้เดายากนะครับและเปลี่ยนรหัสผ่านเป็นระยะเช่นทุกๆ3เดือนนะครับและใครนะที่มีผู้ใหญ่ผู้สูงอายุภายในบ้านก็สามารถที่จะใช้โมบายแบงกิ้งได้ถูกต้องและปลอดภัยต้องให้คำแนะนำกับผู้สูงอายุด้วยนะ บัญชีม้าซิมม้าเปิดขายให้เช่าให้ยืมโฆษณาโทษหนักมากเพราะนั้นระมัดระวังเลยนะครับใครที่ไปให้คนอื่นเช่านะครับหรือให้คนอื่นยืม บัญชีออมทรัพย์ในการรับโอนเงินนะเขาอาจจะเอาไปทำไม่ดีไม่ร้ายแล้วก็ไปทำไม่ดีนะทำให้มีปัญหาในภายหลังเพราะนั้นระมัดระวังนะโดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ 300,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณานะครับเพื่อให้มีการซื้อการขายให้เช่าให้ยืมนะครับจำคุก 2-5 ปีหรือปรับ 200,000 ถึง 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับระมัดระวังกันด้วยนะครับ ข้อมูลส่วนตัวไม่ชัวร์อย่าให้ใครเด็ดขาดเพราะอาจจะถูกนำไปใช้ทำในเรื่องผิดกฎหมายได้นะครับเพราะนั้นให้ข้อมูลเท่าที่จำเป็นหากรู้ตัวตนชัดเจนว่าใครขอเช่นข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนวันเดือนปีเกิดเลขบัญชีธนาคารข้อมูลบัตรเครดิตนะครับบัตรเดบิตต่างๆเพราะนั้นต้องระมัดระวังด้วยนะครับแล้วก็ห้ามให้เด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นกรณีใดๆเช่นรหัสผ่านอันนี้ไม่ควรให้ OTP ไม่ควรให้รหัส ATM ห้ามให้เด็ดขาดนะครับใครสงสัยใดๆก็สามารถที่จะติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับเพื่อสอบถามรายละเอียดได้นะครับผ่าน 1213